สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้ สามนาทีมีสาระขอนำเสนอ เรื่อง การบันทึกขั้นตอนเบิกเกินส่งคืน อาร์ หก กรณีผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online มีขั้นตอนอย่างไรกันน้า ก่อนอื่นต้องมาทราบความหมายของเงินเบิกเกินส่งคืนกันก่อนนะคะ เงินเบิกเกินส่งคืนหมายถึงเงินงบประมาณรายจ่ายที่ส่วนราชการเบิกจากคลังไปแล้วแต่ไม่ได้จ่ายหรือจ่ายไม่หมดหรือจ่ายไปแล้วแต่ถูกเรียกคืนและนำส่งคลังก่อนสิ้นปีงบประมาณหรือก่อนสิ้นระยะเวลาเบิกเงินที่กันไว้เบิกเหลื่อมปีค่ะ ให้ส่วนราชการนำส่งคลังภายใน สิบห้า วันนับแต่วันรับจากคลังหรือนับแต่วันที่ได้รับคืนตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำส่งคลัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ หนึ่งร้อยหนึ่ง ค่ะ โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง บันทึกรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ เช่น รับผ่าน อี ดี ซี หรือสแกน คิว อาร์ Code บันทึก บชศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร บี ดี เบิกเกินส่งคืน ให้ส่วนราชการ เดบิต เงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกศูนย์หนึ่ง และเครดิต เบิกเกินส่งคืน รอนำส่ง รหัสบัญชีแยกประเภท สองหนึ่งหนึ่งหกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ โดยระบุวันที่ผ่านรายการตามวันที่ในใบเสร็จรับเงินนะคะ สอง บันทึกการนำเงินส่งคลัง อาร์ หก ผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online ให้เดบิต พักเงินนำส่ง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง และเครดิต เงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกศูนย์หนึ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกด Authorizer นะคะ อีกประเด็นที่สำคัญคือ ส่วนราชการไม่ต้องปรับปรุงบชศูนย์หนึ่ง ประเภท เจ อาร์ อีกนะคะ เพราะทางธนาคารกรุงไทยได้ทำการปรับผู้บัญชีในระบบ เค ที บี ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นเมื่อส่วนราชการทำการปรับ เจ อาร์ เข้าไปจะทำให้บัญชีเงินสดในมือผิดดุลนะคะ และให้ปฏิบัติตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กคศูนย์สี่หนึ่งสี่จุดสาม ทับวห้าสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายในวันถัดไปให้ส่วนราชการดำเนินการขั้นตอนที่สาม คือบันทึกลดค่าใช้จ่าย หรือลดบัญชีพักและลดบัญชีเบิกเกินส่งคืนรอนำส่ง บชศูนย์หนึ่ง ประเภท บี อี ผ่านระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย โดยเดบิตเบิกเกินส่งคืนรอนำส่ง รหัสบัญชีแยกประเภท สองหนึ่งหนึ่งหกศูน นย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ และเครดิตค่าใช้จ่ายในหมวดที่ห้า หรือพักสินทรัพย์ในหมวดที่สองโดยระบุวันที่ผ่านรายการบันทึกให้ตรงกับวันที่ที่นำส่งเงินในขา อาร์ หก นะคะ จุดสังเกตที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือให้ระบุรหัสบัญชีแยกประเภทตามรายการขอเบิกหรือรายการในใบสั่งซื้อสั่งจ้างในใบ พี โอ นั่นเองค่ะ สำหรับการอ้างอิง สิบห้า หลักในการบันทึกไม่ว่าจะเป็นเอกสารบชศูนย์หนึ่ง บี ดี ในระบบ เค ที บี ขา อาร์ หก หรือในบชศูนย์หนึ่ง ประเภท บี อี ให้ระบุให้เหมือนกัน โดยระบุ สิบห้า หลักประกอบด้วย ปีคริสตศักราช สอง ตัวท้าย บวกกับเลขที่เอกสารขอเบิก สิบ หลัก บวกกับบรรทัดรายการค่าใช้จ่าย หรือพักสินทรัพย์ สาม หลักนะคะ ฝากหมายเหตุไว้อีกสองประเด็นค่ะ หนึ่ง กรณีรายการขอเบิก มีหลายบรรทัดรายการค่าใช้จ่าย ให้บันทึกขั้นตอนเบิกเกินส่งคืน ทีละบรรทัดรายการนะคะ และ สอง ทุกขั้นตอนให้ระบุศูนย์ต้นทุน รหัสแหล่งของเงิน รหัสงบประมาณ และรหัสกิจกรรมหลักตามขอบอที่ขอเบิกค่ะ สำหรับ อี พี ต่อไปเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องกันค่ะในเรื่องของการบันทึกการนำเงินส่งคืนฝากคลัง อาร์ เจ็ด กรณีผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online ค่ะ และหากมีประเด็นคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำงานในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดลำปางได้ทุกช่องทางนะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ